หมดสภาพนะคะ <laughs> หมดสภาพ อัศวินทำท่าอะไรตลกจัง ไปด้วยกันเดี๋ยว มาอุ้มลูกสิอัศวินหนูทำท่าตลกจัง เละเละเละพี่อยู่เร็ว นี่คืออะไร
กาก
อ้าว
มีคนมา ไม่นะวิสเกอร์นี่ ฉันต้องการแบตเตอรี่ใส่ของเล่นไปซื้อที่ไหนดีอ่ะ เครื่องหยอดเหรียญนี่ ฉันขอแบตเตอรี่ เขาต้องการแบตเตอรี่
ก็คงจะหัวเราะนะ
ทำยังไงดีล่ะ รู้แล้ว
ต้องได้ยินเสียงใหม่อ่ะเขาคุยหนูคุยกับเขาได้ปะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิใจเย็นดิ
หนูต้องได้ยินเสียงเขาหนูจะรู้อายุสิ
ใจเย็นใจเย็นแยกคนสิ
มันไม่นึกถึงชื่อใครเลยนึกถึงแค่แพนด้าอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
สวยมากหน้าลูกครึ่งค่ะ เป็นนักแสดงได้ เดินแบบได้ เฮ้ยเขาอยู่ที่นี่จริงเหรออย่างเงี้ย
พี่ฟังเพลงเป็นคนน่ารักหนูคิดว่าพี่จะไม่โกหกกับหนูอ่ะ เราเคยเจอกันไหมคะ
เคยค่ะ
นานไหมคะ
ปีที่แล้ว
Hello คุณสบายดีไหม ตอบจากใจว่า I am fine.
ไม่ใช่คนไทย Where are you from?
ส้มรักพ่อค่ะส้มรักพ่อเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปดูเขาหาเสียงนะคะแล้วก็ไปเจอพี่
พิธา
มากแกเอ้ยเอางี้นะทุกคนฉันเดินสยามทุกวันนี้อยู่จริงตื่นเช้ามานะคะ ทุกคนเราก็รีบอาบน้ำแต่งตัวนะคะแล้วก็ออกมาหาอะไรกินนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะฉันจะพาทุกคนนะคะไปดูร้านตัดผมของน้าฉันเองเราก็จะมาแวะซื้อน้ำด้วยนะคะ ส้มรักพ่อค่ะส้มรักพ่อ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปดูเขาหาเสียงนะคะ แล้วก็ไปเจอพิธาด้วยค่ะ จะบอกหล่อมากแกเอ้ยเอางี้นะทุกคนฉันเดินสยามทุกวันนี้อยู่จริงตื่นเช้ามานะคะ ทุกคนเราก็รีบอาบน้ำแต่งตัวนะคะ แล้วก็ออกมาหาอะไรกินนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะฉันจะพาทุกคนนะคะ ไปดูร้านตัดผมของน้าฉันเอง เราก็จะมาแวะซื้อน้ำด้วยนะคะ ใครที่แบบอยากมาตัดผมอยู่รามอินทราหรือว่าอยู่แถวรามอินทราก็มาตัดผมได้เลยนะคะ เป็นร้านของน้าฉันเอง เดี๋ยวขอแวะซื้อน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ ทุกคนใครที่อยู่แถวรามอินทรานะคะหรือว่าอยากมาตัดผมร้านน้าฉันนะคะ จะอยู่ที่รามอินทราซอย 5 เลย ร้านน้าฉันก็คืออยู่หน้าปากซอยเลยนะคะ
ผมหนูเปียก
ก็สระผมไง
ตอนแรกก็ได้รักน้ำตา ถ้าแม่ฟังอยู่ ไม่ว่าแม่ อยู่ไหนไม่ว่าแม่เป็น ไรคงรัก ตุ่ม Yellow, purple, green.
มั่ว มาเขียนน้องดิ โอ้ย เบาๆเบาๆโอ้ย
ไปไปไป
น้องพรีนนะคะ น้องพรีนหมดเวลาแล้วครับ
เอ้า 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 ไม่กินซะงั้นนะ เออ เออ ดูให้ อัน โอ้ ทำอะไร อือ อือ อือสิ อือ อือ ไม่ อุ้ย อย่าโยนจี โอ๊ย